สวัสดีครับ ครับผมยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับผมเข้าสู่การ unbox สินค้าของทาง Pumpkin Tool ของเราอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้สินค้าที่เราจะเอามา unbox กันก็คือตัวนี้ครับผมจะเป็นในส่วนของชุดลูกบ็อกซ์นั่นเองนะครับผมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชิ้นครับผมรหัสสินค้าคือ สี่ศูนย์สองหกสาม นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนั้นนะครับผมข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาเรามาเริ่ม unbox กันเลยตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นห่อแพ็กเกจเป็นกระดาษแข็งเอาไว้อย่างดีนะครับผมแพ็กเกจสวยงามตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตถอดออกก่อนนะครับผมวับตัวนี้นะครับผมเวลาเปิดกล่องต้องดูนิดนึงนะครับจะมีลูกศรที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นบอกว่าให้เราเปิดขึ้นมาจากทิศทางไหนเพราะถ้าเกิดว่าเราเปิดจากอีกทางนึงเดี๋ยวมันจะล้มเอาเนาะนะครับผมดูที่ตัวกล่องกันก่อนตัวกล่องเนี้ยเป็นพลาสติกก็จริงนะครับผมแต่เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับผมเรียกได้ว่ากันการเขาเรียกว่านะบดทับทำให้ทนแข็งแรงมีความเหนียวนะครับผมถ้าไม่เชื่อนะคราวที่แล้วเราได้ไปลองดูกันมาตัวหนึ่งไว้แล้วว่าเอาแล้วทับเป็นยังไงนะครับผมเป็นพลาสติกเกรดชนิดเดียวกันนะครับผมส่วนอันนี้เราไปดูกันว่าถ้าเราทำตกจากที่สูงล่ะจะเป็นยังไงครับผมเชิญ ชมได้เลยครับ โอเค เห็นไหมล่ะทำตกจากที่สูงมาขนาดนั้นอาจจะมีหลุดมีหล่นบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่สุดท้ายก็สามารถประกอบกับใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแตกต่างที่เป็นกล่องเหล็กแบบที่เราเคยเห็นเนาะเพราะถ้ากล่องเหล็กเนี่ยถูกการทับนะครับผมแรงๆเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้กล่องเนี่ยเสียหายและไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีกแต่ถ้าเป็นพลาสติกแบบนี้มีความยืดหยุ่นและความแข็งแรงสูงนะครับผมทำให้ตัวกล่องเนี่ยก็ยังอยู่กับเราได้นานรวมถึงของข้างในก็ลดการเสียหายได้ด้วยนะครับผมมาเรามาดูข้างในกันดีกว่า มาเปิดกล่องแล้วนะ ฮึบ อ่าโอเคข้างในนะครับผมไม่ได้มีแค่สองชิ้นนี้นะ <laughs> มีอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมอันนี้ตัวโฟมที่เป็นโฟมรองเนาะไม่นับนะครับอ่ะโอ้โหชิ้นนี้สวยสดงดงามมากนะครับผมเบื้องต้นกันก่อนนะครับผมชิ้นนี้อุปกรณ์ข้างในนี้ทั้งหมดนะครับผมก็ผลิตจากวัตถุดิบนะครับผมจากทางอาก้าเลยนะครับผม Made in ไต้หวันนะครับผมทุกชิ้นเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแข็งแรงทนทนแน่นอนนะครับผมเรามาไล่ดูกันดีกว่าว่า ยี่สิบเจ็ด ชิ้นมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นก่อนเลยนี่ครับตัวนี้เป็นตัวลูกบล็อกนะครับผมลูกบล็อกสั้นนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะใช้กับหัว ที่มีขนาดครึ่งนิ้วนะครับผมได้นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็ไล่เรียงตามเบอร์ไปนะครับผมตั้งแต่เบอร์สิบเลยนะครับผมไล่เลยนะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ และก็สามสิบสองนะครับผมใหญ่สุดนี่นี่เองนะครับผมอยู่ตรงนี้แต่ว่าลูกบล็อกตัวนี้เนี่ยจะพิเศษมากกว่าลูกบล็อกตัวอื่นๆนะครับผมตรงที่ว่าเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับผมด้านในบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับผมก็เขาจะมีเป็นลอนๆอยู่ข้างในเห็นปะ อ่าลอนๆที่อยู่ด้านในตรงนี้ครับผมลอนๆที่อยู่ด้านในตรงนี้มีเอาไว้ทำอะไรตรงนี้นะครับผมปกติถ้าเราเคยลูกบล็อกทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนหกเหลี่ยมเรียบๆธรรมดาการที่ใส่ลอนๆเข้ามาตรงนี้ครับผมมันทำให้เหมือนกับเป็นแขนนะครับผมที่ใช้ยึดตัวน็อตที่เราเอาไปขันที่เป็นพวกนี้นะครับเวลาที่ถ้าเราใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ย ตัวหัวน็อตเนี่ยก็จะเริ่มหวานเริ่มหลวมนะครับถ้าเราใช้ตัวลูกไอตัวที่เป็น ลูกบล็อกทั่วๆไปเนี่ย บางทีบางครั้งมันก็จะฟรีมันก็จะลื่นแต่ถ้าเป็นตัวนี้ครับผมมันมีตัวแขนตรงนี้อยู่อ่ะมันช่วยจับยึดทำให้ถ้าเกิดว่ามันเริ่มหวานไปแล้วเนี่ยเป็นบางส่วนเนาะไอตัวนี้จะยึดแล้วก็สามารถทำให้เราสามารถหมุนมันได้นะครับผมนี่คือ ข้อพิเศษเลยนะครับของลูกบล็อกตัวนี้นึกภาพออกเนาะปกติการใช้งานจำพวกน็อตพวกไขควงพวกนี้มันเป็นเรื่องของการใช้แรงต้านเนาะตัวน็อตด้านบนใช่ไหมครับเอานี้ครอบลงไปแล้วก็ให้มันขัดกันชนกันแล้วก็ให้มันหมุนเข้าแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย เขาจะมีแขนตัวนี้คอยยึดเอาไว้ให้นะครับผมตัวนี้แหละที่ทำให้ลูกบล็อกตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นๆนะครับอ่ะไล่ต่อมาเอาจากบนลงล่างแล้วกันมาตัวนี้ครับ ค่อนข้างแข็งแรงครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวด้ามบล็อกนั่นเองนะครับก็คือตามชื่อเลยครับตัวนี้เป็นลูกตัวนี้เป็นตัวด้ามนะครับผมเสียบเข้าไปกรึบ นะครับผมก็ใช้สามารถใช้ขันใช้อะไรได้ทั่วๆไปจากตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเอียงหัว นี่ นะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับมากกว่าด้วยมากกว่าด้วยนะครับผมจากตรงนี้นะครับในการเอียงเข้ามุมทิศทางต่างๆได้นะครับผมจากตรงนี้นะครับผมแข็งแรงเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับผมด้ามจับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นรอยบากตรงนี้ไว้ให้อยู่แล้วเวลาที่เราใช้เนี่ย ก็จะช่วยทำให้จับกระชับมือแล้วก็มีรูบริเวณด้านล่างเผื่อใช้สำหรับเอาไขควงหรือเอาแท่งเหล็กเสียบใช้เพื่อเพิ่มแรงในการหมุนได้จากขั้นตอนตรงนี้นะครับอ่ะต่อมา เอาวางไว้ข้างนอกก่อน ต่อมาครับผมเรามาดูตัวที่เป็นลักษณะใกล้เคียงกันก่อนเนาะ ตัวนี้ครับผมจะเป็นตัวด้ามเลื่อนนั่นเองนะครับผมด้ามเลื่อนเนี้ยถามว่าทำไมถึงเรียกว่าด้ามเลื่อนเพราะว่ามันเลื่อนได้แบบนี้ครับ นี่พอมาเลื่อนได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราใช้นะครับผมอ่ะแนะนำตัวต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมกับตัวนี้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวข้อต่อนะครับผมมีขนาด ห้า นิ้วแล้วก็ สิบ นิ้ว ตัวนี้เป็นตัว สิบ นิ้วนะครับผมอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัว ห้า นิ้วตัวนี้นะครับอยู่ข้างในแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตจับจับจากตัว สิบ นิ้วนะครับผมเห็นกันชัดๆเนี่ยเราสามารถต่อประกบแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เอาตัวลูกบล็อกใส่บริเวณด้านล่าง นี่เห็นไหมมันก็จะกลายเป็นตัว T แล้วเราก็จะสามารถใช้หมุนได้หรือบางทีบางครั้งต้องใช้แรงเราก็ดึง หมุน นะครับดึง หมุนนี่เห็นป่ะเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มแรงในการที่เราสามารถใช้จับแล้วก็ออกแรงกับมันได้นะครับผมนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็คือแนะนำไปด้วยเลยเนาะนะครับก็จะเป็นชุดตัวด้ามเลื่อนนะครับผมแล้วก็จะมีตัวข้อต่อเพิ่มเติมขนาด สิบ นิ้วแล้วก็ ขนาด ห้า นิ้วด้วยนะครับผมตัวนี้สามารถต่อกันเองได้ด้วยนะถ้ามันยาวไม่พอก็จะกลายเป็น สิบห้า นิ้ว นะครับผมแล้วก็ต่อเข้าไปกับตัวชุดด้ามเลื่อนอย่างนี้ เห็นไหมฮึบมันก็จะยาวขึ้นอีกอย่างนี้นะครับรวมถึงยังไม่พอ เล่นซะแล้วต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวข้ออ่อนนะครับผมตัวข้ออ่อนก็คือจะสามารถเอียงได้นะครับผมสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับผมหมุนฝั่งนี้เนี่ยครับผมเอียงได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ต่อเข้าไป แล้วเราก็ ต่อเข้าไปอีกนะครับผม ฮึบ อ่าเรียกเดี๋ยวถึงได้บอกไงเล่นซะแล้วเนี่ยครับก็สามารถที่จะหมุนไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมุนแบบนี้ไปทำไมแต่ว่าก็เนี่ยครับก็สามารถที่จะใช้ต่อกันได้ทั้งหมดแบบนี้ครับแล้วแต่ที่จะนำไปใช้นะเพราะบางทีบางครั้งเนี่ยอย่างตัวข้ออ่อนตัวนี้ครับมันไม่จำเป็นต้องต่อแบบนี้มันต่อแค่เอาตัวข้อต่ออันนี้นะครับผมต่อกับชิ้นนี้ก็พอ เนี่ยครับผมแล้วเราก็ใช้ในการเสียบลงไปแล้วก็หมุนแบบนี้ครับมันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับเนี่ยก็สามารถหมุนได้เหมือนกันนะครับเพิ่ม น้ำหนักเพิ่มความแรงเพิ่มองศาต่างๆในการใช้งานได้กับเซตนี้นะครับผมมาตัวต่อมา ครับผมตัวนี้ครับนี่อันนี้คือ บล็อกหัวเทียนขนาด ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับแล้วก็สองตัวสุดท้ายนะครับผมในตัวชุดกล่องก็คือตัวนี้ครับ ฮึบโอ้ค่อนข้างแน่นโอเคตัวนี้ครับผมคือด้ามฟรีหัวไข่นั่นเองนะครับผมถามว่าด้ามฟรีหัวไข่ มีไว้ใช้ทำอะไรนะครับผมอ่ะบอกไว้สำหรับเผื่อบางคนที่ไม่รู้แล้วกันเนาะนะครับผมเราก็แค่ใส่เข้าไปนะครับวิธีการใส่ตัวนี้นะครับผมถ้าเราใส่เข้าไปเฉยๆเนี่ยมันจะใส่ไม่เข้าเนาะ นะครับผมมันจะใส่ไม่ได้เราต้องกดปุ่มชึบนะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ฟึบเข้าไปนะครับผมปกติเวลาที่เราไขครับผมถ้าเกิดว่าเป็นพวกด้ามทั่วๆไปใช่ไหมเราไขนะครับเราไขฟึบเราต้องถอด ใส่ฮึบหมุนถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นด้ามฟรีหัวไข่นะครับผมก็เมื่อเราขันเสร็จปุ๊บเราสามารถดึงกลับได้เลยเพราะว่าตัวมันเองจะฟรีแล้วก็ดึงไป เนี่ยครับ เพื่อที่จะให้เราขันน็อตสำหรับเข้าและออกได้ เข้าแล้วออกอ้าวมันขันได้ทางทางเดียว แล้วมันจะออกได้ยังไงอ่ะด้านหลังตรงนี้ครับจะมีสวิตช์อยู่เนาะเราก็แค่พลิกสวิตช์ตรงนี้กรึ๊บมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้นี้เวลาที่เวลาที่เราดึงดึงเข้าหาตัวมันจะมีเสียงเนาะอันนี้เราดึงเข้าไม่มีเสียงแล้วก็ดึงออกนี่เห็นปะ ก็สามารถใช้ขันเข้าและขันออกได้โดยการเสียบเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราต้องมานั่งดึงออกดึงเข้าดึงออกดึงเข้าได้จากตัวนี้นะครับนี่เรียกได้ว่าครบ ทุกชิ้นทุกองค์ประกอบนะครับผมสามารถเข้างานได้ตามที่ซอกแคบๆได้ตามมุมตามองศาทั้งหมดได้ด้วยนะครับผมกับชุดลูกบล็อก ยี่สิบเจ็ด ชุดตัวนี้นะครับผมและส่วนสุดท้ายนี่ นะครับผมฮึบ อันนี้คือ ไขควงนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นไขควงสลับนะครับผมมีทั้งด้านบวกนะครับผมแล้วก็ด้านลบด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยตัววัตถุดิบที่ใช้อะครับผมก็เป็นพลาสติกที่แข็งแรงกว่า PVC ทั่วไปนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเหล็กที่ใช้เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยี CRV อีกด้วยนะครับผมนี่ เห็นไหมอันนี้อันนี้เป็นฝั่งบวกเนาะเราก็ดึงออกฟึบนะครับใส่ฝั่งเข้าไปกลึบนะครับนี่มันก็จะกลายเป็นฮึบจะกลายเป็นฝั่งลบนั่นเองนะครับผมอยู่ตรงนี้เนาะรวมทั้งหมดนะครับผมอุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้ ยี่สิบหก ชิ้นนะครับและกล่องอีกหนึ่งกล่องนั่นเองนะครับผมรวมแล้วเป็น ยี่สิบเจ็ด ชิ้นที่อยู่ตรงนี้นะครับผมเรียกได้ว่าอืม ดูสวยสดงดงามฮะแข็งแรงทนทานนะครับผมกับเซตที่อยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้จังเลยนะครับผมหรืออยากได้ข้อมูลมากกว่านี้นะครับผมว่าในชุดเนี่ยมีอะไรยังไงนะครับผมสามารถหาซื้อนะครับผมได้ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วๆไปนะครับผมรวมถึง ดูที่เป็นห้างสรรพสินค้าที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างก็ได้และสามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ของทาง Pumpkin Tool ของเราด้วยเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งก็จะมีแอดมินน่ารักน่ารักนะครับผมคอยตอบคำถามทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับผมใครที่สนใจอยากลองดูสินค้าตัวอื่นของ Pumpkin Tool นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ครับผมกับเซตนี้ก็ยังมีนะครับผมอยู่ข้างในด้วยนะครับเรียกได้ว่าแบบอย่างที่บอกฮะตั้งแต่หัวเล็กๆจนถึงหัวใหญ่ๆเนี่ยเราซ่อมเรียกได้ว่าน่าจะระดับมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอะฮะไปจนถึงระดับพวกรถกระบะรถเก๋งคันใหญ่ๆก็สามารถใช้ได้นะครับผมกับเซตนี้นะครับผม ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนั่นเองครับโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับผมการ unbox ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบลงตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคราวหน้าครับจะมีสินค้าอะไรมา unbox ให้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมพัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง